มาดูดีกว่านะครับ ใบแรกของเรานั้นหนวดขาว เออสายมัดเฮ้ยเฮ้ยสายมัดคือใครวะ
三刀流奥義。一大三千大千世界。
แตกครับผม ยับเยิน ไอ้ซาตานโลกธาตุไปดิ ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiecebountyrush นั่นเอง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ท่านกำลังอยู่กับ Channel ที่เล่นเกม onepiecebountyrush นะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอย่าลืมนะเอาพูดพูดสองรอบเลย <laughs> เพื่อนๆคลิปนี้ไม่ได้มาเล่นให้ดูนะครับผมเป็นคลิปแบบว่าพิเศษมากๆคือพี่ไม่ค่อยได้เปิดกาชาโชว์น้องๆเลยนะครับผมฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมาเปิดกาชาให้น้องๆได้ดูนะครับสำหรับตู้ใหม่เว้ยเออมีตู้ใหม่เข้ามานะครับผมเป็นในส่วนของไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนวะ เออมันเลื่อนยากนิดหนึ่งนะนี่เป็นไง เป็นตู้ Happy Spring นะครับผมสปริงเด้งดึงไม่ใช่นะครับเป็นฤดูนะเออมาดู rate drop กันนิดนึงฮะนามิโฮเค้กห้าเปอร์เซ็นต์ชูก้าห้าเปอร์เซ็นต์นี่ที่ตัวที่เราอยากได้คือนี่เว้ยเอ็ดเวิร์ดนิวเกตเป็นตัวที่แบบ เอาจริงว่าตอนนี้นะครับผมมันโหดเลยนะมันคุ้มมากๆเลยนะครับผมพี่ก็มีถึงหกร้อยเพชรแต่ว่าพี่จะไม่ใช้เพชรเลยนะครับผม พี่ต่อใช้โปรเหรอไม่ใช่นะครับผมนะพี่จะทำการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงเข้าใจปะนี่มาดูกันการลงทุนมีความเสี่ยง เรามาดูที่บัตรทองกันหน่อยฮะนี่บัตรทองราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับผมตีว่าร้อยห้าสิบแล้วกันนะอืม เพิ่มเลยนะเป็นสิบห้าเปอร์เซ็นต์หูย อุ้ยเผ่ามิงมาเพื่อนะครับผมชาลอตพุดดิ้งมาเพื่อสี่ตัวนี้ยังพอคุยขอสี่ตัวนี้พอนะครับหลักๆคือเอ็ดเวิร์ดนิวเกต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือดวงเรามันต้องดีนึกออกป่ะมันการันตีสี่ดาวนะเออเราก็ต้องได้นะเว้ยจริงๆพี่จะมาซื้อกี่ใบน้องให้ทายนะ เอาละเว้ยตอนนี้เราทำการซื้อไปที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวมาดูสินี่โอ้โห อ่า อ่าอ่าเป็นไรวะเฮ้ย เออเรามากดรับของหรือเคลมออไปก่อนนะครับผมนี่ไม่มีที่โหลดด้วยเห็นปะนี่ตอนนี้ผมผม วี ไอ พี ไม่มีที่โหลดเห็นปะปกติจะมีสี่เหลี่ยมใช่ปะอันนี้เราจะไม่มีที่โหลดเว้ย <laughs> ไม่ใช่นะครับผมเกมมันบั๊กนะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดีกว่าสมมติสี่ไม่ใช่ตัวนี้แม่งตัวนี้แพงเดี๋ยวก่อน อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนของแพงไม่เอาฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนี่ไม่ค่อยได้เปิดกาชาให้น้องได้ดูเลยนะแบบว่าเป็น channel ที่ไม่เปิดเลยนะครับผมโอเคนะครับผมเราจะหมุนได้ห้าตัวละครเว้ยเออหมุนได้ทั้งหมดสี่ครั้งซึ่งแม่งไม่เกลือหรอกนะครับผมเพราะว่ามันสี่ดาวแต่ทีเนี้ยสี่ดาวก็ขอหน้าตู้แล้วกันนามิก็ยังไม่มีนะเออแต่แครอทน่าจะเกลือที่สุดนะครับมาดูอัตรา rate drop อีกสักหนึ่งครั้งนะเพื่อเป็นการแบบว่าตอกย้ำว่าเราจะเอาแค่สามตัวนี้นะชูก้าผมก็เอาได้นะครับผมผมชอบนะเออขอสามตัวนี้พอหรือจะมาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับผมมาดูดีกว่านะครับใบแรกของเรานั้นคือ เออไม่มีตีกล่องทองอยู่แล้วนะครับผมว่าสี่ดาวแต่จะกี่ตัวนั่นเองธงทองเรียบร้อยสามสอง จี อาร์ ว่ะสามสอง จี อาร์ แล้วขอภูปูดำนี่คือผมเสียเงินนะเว้ยผมได้ภูดำเหรอเฮ้ย จี เอ็ม ไม่อยากเรียกชื่อนี้แล้วมันคือชื่อเรือผม มาดูนะครับตัวสุดท้ายสายโลเฮ้ย โอ้โห แม่งโคตรเกลือ แม่งโคตรเกลือเลยเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย กด cancel สามครั้งก่อนหนึ่งสอง สาม หนึ่ง สองสามมาใบที่สอง อะไรวะเนี่ยอ้าวไม่มีตี้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่มีตี้อีกแล้ว อ้าวธงเฮ้ย หน้าตู้ออกไหมเนี่ย หนึ่ง สอง สามสเน็กแมนไม่มีเลยนะ นวดขา ใส่มัดคือ บ้าปะเนี่ยโอ้โห ใส่มัดนึกว่าหนวดขาวเพื่อน จี เอ็ม เออนี่มีตีละกล่องโอ้ยดีใจ ธงแดงสิบสี่ จี อาร์ คืออะไรวะโอ้โหนี่อย่างเกลือเลยน้อง นี่คือนี่คือแม่งมีมีตัวสีดาวไหม ใครอ่ะโอ้ยโชเหรอได้อยู่ได้อยู่อีโชได้อยู่ เลเวลขึ้นมานะครับผมเป็นเท่าไหร่อ่ะอีโชแปดสิบเจ็ดอ่ะเออได้อยู่เว้ย อยากจะได้อีโชแต่มันมันก็ไม่ดีอ่ะน้องเฮ้ยสุดท้ายแล้วเป็นกำลังใจพี่หน่อยมา สองที่แล้ว what what แม่งไม่มีหนวดแล้วอย่างเงี้ย โอ้โหเกลือไหมเนี่ยโอ้โหใส่โล่มาไงเนี่ย โอ้โห แม่งต้องการ legend เข้าใจป่ะเพื่อน เฮ้ย อะไรเนี่ยนี่มัน legend ป่ะวะแต่ว่าไม่ไม่ไหวนะ อีกตัวไหมสุดท้าย เออใส่มัดมีลุ้นหนวดหนวด อีโชอีกแล้ว ทำคลิปไปแล้วเข้าใจป่ะเพื่อน ผมทำคลิปไปแล้วเข้าใจไหม โอ้สุดยอดเลยนะครับผมนะไม่ได้พ่อว่ะเฮ้ย แม่งเอ้ยอีโชเวลเท่าไหร่โอ้นี่เวลโอ้นี่เวลแปดสิบเลยเหรอเอ้ยน่าน่ารีวิวอยู่ อีโชไปเก้าสองแล้วเพื่อน <laughs> ไม่ได้พ่อเลย อืมหมั่นไส้ว่ะขออีกสามสิบเพชรดีกว่า อ่าสามสิบเพชรโชว์น้องๆเลยมาเพราะมันแจกสามสิบเพชรพอดี ขอแล้วกันสาม สามสิบเพชร ผมเสียเพชรแล้ว จี เอ็ม ขอดูหน่อยนามิก็ได้ ผู้อืมเจ๋งเว้ยรอบนี้แม่งมาเว้ยมาดีมาดีธง เออยี่สิบเจ็ดเว้ยเฮ้ยยี่สิบเจ็ดสามสองอ่ะอู้สามสองสามสองผมดูผิด เอาว่ะเอาว่ะผู้ ผู้ดำว่ะ หน้าตู้เปล่าวะ อืมแม่งเอ้ยหมดอารมณ์เฮ้ยมาถึงสายมัดเลยเว้ย ลางไม่ดีใครอะสโมเกอร์พี่ พี่มาทำไมครับเนี่ยผมเวลร้อยไปแล้ว นั่นละน่าจะมาสองตัวแต่มันผู้มันผู้ดำอ่ะ หนวดขาวหนวดขาวหนวดขาวออกยากมากเลยนะครับผมนะ ใครได้ง่ายบ้างเนี่ยใครว่าง่ายเนี่ยหืม เออสายมัดไม่เอาพุดดิ้งนะ อ่ะ นี่เดี๋ยว เออผมทำคลิปไปแล้วเข้าใจป่ะ <laughs> มันไม่โอ้ โอ้ โอ้ยจบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ถามว่าเกลือไหมอีชมผมรีวิวไปแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่ตัวหลักที่ผมเล่นนะ แล้วก็โอ้โหจริงๆยัดเศษอีโชร้อยแม่งเลยประชดไปเลยดีไหม <laughs> โอ้ไม่ดีเลยเศร้าเอานะครับผมนะ แล้วพบกันใหม่แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ถ้าอยากดูเปิดกาชาอีกก็ สามารถที่จะดู stream แล้วก็ <laughs> ร่วมกันสนับสนุนเข้ามาได้นะครับผมช่วงนี้พี่กินมาม่าแล้วนะโอ้โหแม่งไม่ได้หนวดว่า ถามว่าตู้นี้คุ้มไหมนะครับผมถ้าเปิดจริงๆมันก็น่าจะคุ้มนะมัน pick up แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับผมมัน ร้อยยี่สิบเพชร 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 เอายังไง เอาอยากให้ผมเปิดไหม อยากให้ผมเปิดต่อไหม เออ อยากให้ผมเปิดต่อไหม ในไหนคลิปนี้มันก็ต้องได้หนวดขาวกันแล้ววะเฮ้ยเอาวะหนึ่งสองสามผมขอเลยแล้วกันหนวดขาวตู้เนี้ย เออเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปน้องการันตีสี่ดาวแครอทเออมาแล้วนะแครอทพอแครอทพอนะแครอทพอนะผมผมจบแล้วนะ เอออย่ามาเด้อ โอ้โหมาว่ะเฮ้ยน้อง step สุดท้ายว่ะหนวดขาว พุดดิ้งแปดแปดไม่เอา โอเคครับ step สุดท้ายเว้ย step สุดท้ายผมขอเถอะ จี เอ็ม เฮ้ยเฮ้ย หนึ่งสองสามพบกันใหม่ สายโอ้โหสายโลเซนโทปะเนี่ยเฮ้ยใครวะ นามินะครับผมแม่ไม่ไม่ได้หนวดขาววะเอาเถอะ โอ้โหหนวดขาวไม่ออกเว้ย โอ้นะครับผมอ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผม ถามว่าคุ้มไหมก็ดูสภาพผมนะ เออไม่ได้นะไม่ได้หนวดขาวสักทีไม่เป็นไรพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะพบกันรีเจนหน้าเลยนะครับผมมาดูว่าจะโหดหรือเปล่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม